สองเจ็ดห้าหกใส่ไปในผ้าข้างล่างผ้าทราย ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยหา พี่สาดไหมสาดแล้วบ่
สาดแล้วเช็ดครับ
มันกรองไว้ อันนี้ตึงแล้วบ่เติมไปหกลิตรครึ่งแล้วครับ เออ ขันกรองครับกรองเครื่องขันเบาๆพอเด้อใครขันมาเนี่ย ให้กูตามไปด่าถึงร้านนะรู้ด้วยแล้วรู้แล้วว่าใครคนขันเนี่ย แหมฝ่าฝึกไปดีนะไอ้พวกนี้ ขันจนเละเลยกรองอากาศเรียบร้อยแล้วครับ ถอดกรองมันเครื่องไม่ได้สองชั่วโมงครับ โอ้ อันนี้ก็ไม่ได้ ซื้อมาใหม่ไม่ได้ คือตัวเก่าก็ไม่ได้ ไอ้ตัวที่เราทำมาก็ไม่ได้ ผลสุดท้าย ผลสุดท้ายเจอวิชามารไหนโซ่เราอยู่ไหนเมื่อกี้นะ ผลสุดท้ายเจอโซ่ครับ ออกเลยทีนี้เอาอะไร
ผมวางไว้ตรงนี้
ด้านซ้ายอะฝาซ้ายใช่ไหม
นั่นครับ
มีตรงนั้นมุมตัวหนึ่ง
ผมวางเมื่อกี้
ไม่รู้หรอก สามผม ผมไม่รู้หรอก ผมเห็นนู่นไปเอาตรงเครื่องถ่วงล้อมีตัวหนึ่งเอาก่อนมา เอามาใช้ก่อนมา ตรงเครื่องถ่วงล้อจะมีตัวหนึ่งภาษาเอออยู่ในนั้นน้อยๆมีใต้ข้างล่างอ่ะ มันจะมีอยู่แผ่นหนึ่งอยู่ นั่นแหละ เอาไปเก็บที่เดิมคืนด้วยใช้เสร็จแล้ว ขันไป ขันเสร็จ mark ไว้ด้วย ผมเห็นถือมาอย่างอย่างโก้อยู่เมื่อกี้น่ะเออ ส่องไฟไปนู่นดิโหไม่ให้กล้องเห็นเลยเว้ย พอพอแล้ว ขันตึงมันไม่เคยรั่วหรอก ขันจนแบบโอ้ แล้วนี่ใครตัดท่อได้มาโอ้ได้แล้ว ต้องบังไอ้นี่ไว้ตลอดนะเนี่ย ครับ มากยาวๆเลยทีเดียวพอแค่นั้นพอแล้วพอแค่นั้นพอแล้วไม่ต้องไปสนใจหรอกเออแค่นั้นอยู่แล้ว เสร็จยังไง เอ้ยก่อนตอบคิดดีๆก่อน
อ้าวผมใส่เรียบร้อยแล้วกองใส่ฟ้าก็ปิดสีเรียบร้อยแล้ว
ฮะตัดเครื่องนะ
ครับผมเอาเลย
เช็คดูใหม่ได้ลืมอะไรเปล่าเอาไฟฉายส่องดิ
ผ้าออกแล้วไปใช้ออกแล้ว
เอ้ยลุกขึ้นไปดูใหม่ดี ส่องดีๆอย่าทำอย่างนั้นดับช่างใหญ่อายเขา อืมใส่ไปเอออย่าอย่าไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ถอดอย่าพูดคำนั้น จับสองมือเลยครับ เอาสเนคคีดให้มันลื่นๆหน่อย ใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อน ใส่ครึ่งกลางก็ได้ ไม่ใส่ข้างล่างเขาก่อนแล้วข้างบนนิดหนึ่งมันจะพอดีมัน อ๋อออกมามาถือกล้องมา ถือกล้องเป็นยูทูบเบอร์ ไฟฉายสองด้วย
นะ
เออ ต้องถ่ายไว้เดี๋ยวเจ้าของรถฟ้องร้อง เดี๋ยวหาช่างทำงานไม่เรียบร้อย ไหนสเนคเกอร์
อยู่ข้างบนนะ
ไหน
นี่
เก็บอะไร ตรง อย่าโยกกล้อง เนี่ยแค่นี้เข้าง่ายตาย ส่องไฟตรงนี้ ต้องใส่ข้างล่างเขากดแล้วก็อย่างเงี้ยเข้าแล้วเห็นไหมแค่นี้ ใส่ตัวล่างเขาครึ่งครึ่งอ่ะ วางโดนอ่ะนี่โดนแบตเตอรี่ถอยห่างๆไป หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
ยกยกไฟยกไฟห่างอย่าโยกมากเดี๋ยวอย่าอย่าดับเด้อเรื่องอะไรอีกเนาะข้างล่างแน่นแล้วเนาะโอเคแล้ว
อ่านั่นละ
จะสตาร์ทเครื่อง โอเคเอาไม้ออกไปข้างนี้เอาข้างซ้ายออกเลย เสร็จแล้ว เอาจากข้างซ้ายข้างนี้ไว้ก่อน ได้แล้วครับเดี๋ยวตัดเครื่องนะ ต้องดูด้วยว่าเกียร์ว่างไหมแท็กที่หนึ่งก่อนนะเนี่ยอย่างงี้ก่อนครับ แท็กที่หนึ่งก่อนกดสตาร์ทแล้วสตาร์ท โอ้แบตไม่ดี แบตไปแล้วเนี่ยอืดวะ อืม ไม่มีรั่วเติมน้ำมันเครื่องหมดแล้วหกลิตรครับข้างล่างแน่นแล้ว ไม่มีรั่ว วอร์มเครื่องอย่างน้อยห้านาทีกันพลาด โอ้ยตันเติมมา แต่ผมว่าเครื่องนี้ทนนะ ทน
เออ
ครับทนกว่ารุ่นใหม่
สิบเท่าไหร่สิบเจ็ดปีเลย
ใช้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเปลี่ยนแค่กรองโซล่าอย่างเดียว อันนี้กรองโซล่านานหรือยัง
นะ
กรองโซล่านานหรือยัง
รออะไร
กรองโซล่าเคยเปลี่ยนไหม
ไม่
นานหรือยัง
ไอ้
ไอ้กรองโซล่าครับตรงนี้เนี่ย
กองเมื่อกี้เนี่ย
นี่กรองเนี่ยครับเนี่ย
ไหน
นี่เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย
ยังยัง
นานหรือยัง
ไม่ไม่ได้เคยทำอะไรเลย
โอ้เปลี่ยนทิ้งไหมล่ะแล้วแต่พี่ห้าร้อยบาท เป็นกรองนี่นะ
เหรอ
ครับ ถ้าไม่เปลี่ยนถ้าไม่นานแล้วก็เปลี่ยนทิ้ง ตัน
มันมันตันบ่
ครับเปลี่ยนไปเถอะ ถ้ามันนานแล้วนะ ทำเกินปีกว่าแล้วสมควร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาหลังมา
ได้ครับได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับ
อ๋อมันเป็นเอง
กรองโซล่าครับ
ไม่ไม่ใช่ตัวปั๊มด้วยหรอ
ไม่เปลี่ยนแค่กรองเฉย
อ๋อมัน
นี่กรองเต็มเลยนี่กรอง
อ๋อ
เป็นกรองเฉยกรองโซล่าถ้ามันสกปรกมันจะยุ่ย ผมถอดโยนไปไหนถอดโยนนี่แยะเลย
อย่างนี้
มีแยะเดี๋ยว ถอดเต็มเลย
มันทำให้น้ำมันนั่นเหรอ
ใช่ นี่เนี่ย เต็มเลยนี่เนี่ย มันจะดำไง
อ๋อ
บางบางคนเนี่ยเปื่อยเลยบางตัว ทำให้ผู้ฉีดเสียเร็ว
แต่เคยเปลี่ยนไปครั้งหนึ่งหรือไง
ไม่ไม่พวกนี้ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทุกปีครับ แต่ไม่ค่อยมีใครเปลี่ยนหรอก การใช้อย่างเดียวครับ เปลี่ยนครับกรอง ผ่านอยู่ดีอยู่ ใส่พวกนี้ก็เท่าไหร่พวกนี้ พวกนี้สามแสน แสนห้าสามแสนสี่แสนห้าหมื่นโลแล้วแต่ นู่นตัวใหม่อ่ะ
เออดี ดีแล้วแนะนำเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน
ครับ นี่ตัวใหม่แบบนี้นะ
พอดี
ไม่เป็นไรเปลี่ยนวันไหนก็ได้ผมบอกเฉย
เออเอาเงินมาซื้อน้ำ
เข้าใจอยู่พี่ไม่เป็นไรนี่ตัวใหม่อย่างเงี้ย
เออ
ตัวใหม่อย่างเงี้ย
อันนี้มันมันกองโซล่า
ครับนี่แหละของมันเลยเนี่ยของวิโก้ตัวไปตัวใหม่เงี้ยตัวใหม่
เออเออ
มีถูกมีแพงแล้วแต่
เออ
นี่รวมค่าแรงพวกนี้ ของ
เดี๋ยวอยู่อยู่ในเมืองนี่แหละเดี๋ยว
ครับรู้อยู่เป็นไร
วิ่งวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยว
เปลี่ยนเองก็ได้ถ้าขยันอ่ะมีแค่นั้นแหละ
บอกว่าไม่เปลี่ยนเองเดี๋ยว
ผมลงคลิปไปดูเต็มเลยไม่ผมลง
มาให้พี่
YouTube ไปดูเต็มเลยนี่ลง YouTube นะ
เออ เออเดี๋ยวมาให้พี่เปลี่ยน
ครับ ถ้าตัวแท้จะแพง
ก็จะวิ่งวิ่งวิ่งนี่ประจำเลย
ครับถ้าตัวแท้จะโหด
แต่แต่ไม่ค่อยไปไกลๆวิ่งอยู่ในเมืองนี่เลย
ครับ มันมีถูกมีแพงแล้วแต่
มีขนน้ำขนอะไรอะไรแมคโครกับตรงนี้น้ำน้ำดื่ม
ครับ ครับ
มีตัวถูกตัวแพงไง
ครับอันนี้ถูกสุดแล้วขนาดนี้ถูกอันนี้ก็มีแต่ไม่ดี
เท่าไหร่ ห้าร้อยอ่ะ
ครับถูกอันนี้ก็มีแต่ไม่ดี มีตัวร้อยกว่าบาทก็มีแต่ไม่ดี ผมไม่ใช้เลยผมทิ้งหมด
ประมาณสี่ห้าร้อยเหมือนกัน
แค่นี้พอแล้วทั้งค่าแรงค่าของไง ครับ ตัวแท้ล่อไปเจ็ดร้อยแพงไป
เดี๋ยวรู้รู้รู้แล้วเดี๋ยวไม่
ครับ
ไม่มาหาพี่
รอ ช่างมันปิด
เท่าไหร่นะ
อันนี้หมดพันสามร้อยครับ แค่นั้น ใช้หมื่นกิโลเลย
นะ
ใช้หมื่นกิโลเลย ต้องเปลี่ยน โอ้โหขันกรองมาเจ็บปวดเลยวะ กรองขันเบาๆพอนะใครขันมาแน่นเนี่ย ขันอย่างนี้ตายคนทำตามหลังเนี่ย มันมีชื่อบริษัทหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน
พันสามเลย
ครับผม เอ๊ะถ่ายราคานี้มาสิบปีแล้ว ถามทำไม
วันวันเสาร์อาทิตย์ได้หยุด
ยุดปกติไม่ทำหรอกก็ทำกระเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ
เอาแล้ววันนี้วันนี้ทำไมเปิด